สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกับสภาพผีพาน้องไปที่วัดป่าคำชนครับ ไปที่วังคำชนครับ ซึ่งมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นครับที่นั่นครับก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้จังไดครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากบุญพลาพาโชคครับ ก็ต้องขอบคุณบุญพลาพาโชคมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับเอาพี่น้องตามมาครับไปเบิ่งน้ำกันครับเหตุระทึกจังไดครับ
ที่ได้เห็นเหตุการณ์นี้ครับผม ด้านหน้านี้ บอแมนเป็นการแสดงครับผม เรื่องจริงๆครับผม ครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผมเพิ่งเคยพบเคยพอครับพี่น้องเป็นจังไดติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ
ใส่อันนึงโทรศัพท์อันนึง
ครับเออสายเส้นหนึ่งโทรศัพท์อันหนึ่ง
อ่า นี่นี่เขาต้องเบิ่งดิอันไหนสูญหายบ่ได้ดิเสื่อมเสียหลายดิ
ครับ หัว
มานี่มาบ่ได้แหละ
งานเขาแล้วบ่ได้แล้ว
เราต้องเบิ่งต้องพิจารณาต้องรักษาดิ
ครับ
ต้องเบิ่งผู้ใดมาผู้ใดมาจะถามอยากรู้จักว่าเพิ่นผู้ใดมาแต่ไสนะ
ครับ
พอได้บอกเข้าๆกันแน่ว่ามาแต่หันแต่นี่
ครับ
พอเราเห็นลิฟต์แหลบทางเขาเขาไปใช้ที่เบิ่ง
อืมครับ
บ่เบิ่งเราบ่เห็นใช่ไหมอ๋อแปลกเลยเด้อบาดนี้จัง
ครับ อืมครับ
เสียสามเสียสี่เสียเสียแรกบ่เห็นตัวเลยเสียแรก
น้องคนนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับ
ฮะ
ผมเพิ่งเห็นครั้งแรก
อันนี้บ่ทันเห็นเลยเสียหรอกแต่ว่า
โอ้มา
ผ่านมาน้ำหาบ่เห็นก็เห็นหลายแล้ว
เออก็ว่าแม่แล้วว่าเดี๋ยวจะไปตรงนี้แหละว่าสันซิมันอยู่บันดุงนี่แหละแต่ว่าบ่เห็นกันจักเทื่อ นี่ละล่างแท้เลยนี่ของแท้เลยนี่ ของแท้ๆเลยพอจำไหม
แค่แล้วเราบ่แตะดิเราบ่ใกล้
เอ้ยบ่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 ได้
ใกล้เราบ่ได้
อืม
เราบ่ใกล้ เขาก็ฝืนบ่ได้บ่ได้ฝืนที่ไปจับเราได้
นี่ละล่าง แมน อาศัยล่างนั่งนี่แหละ
คือย่านล่มย่านอย่างนี้แล้ว แม่นบ่บุญเวลาเขาก็เบิ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับ
หาหัวฟาดไม้ฟาดหยังหาที่ผลที่การมาก็
แม่นแล้วครับ เทื่อตกลงน้ำแล้ว
ตกลงน้ำนี่แหละ
อืม
ตกลงน้ำจำเป็นก็ต้องได้เอาขึ้นมาล่ะ
โอ้ย
จังใดก็ได้ มิดแมนก็ต้องได้ว่ากันใหม่
เกิดเฮาบ่เห็นนั่นแหล้วเนาะแม่นบ่ผมก็คิดจังไดดูพอจำมื้อนี้ผมขี่ออกมาผมว่าต้องไปในวัง มีหยังต้องไปในวังคิดผมว่าผมขี่มาลงมอไซค์มาเลย
บ้า ปวดของน้ำมาแล้วเนี่ยของน้ำว่ามัน้คือแปลกแค่ว่าเห็นคนลิบแหลบนี่แหละ
โอ ครับ เออเออ โอ้ครับ
อ้อมหามายางมาหารถก็บ่เห็นยางขึ้นไปเห็นมา
ครับ
มาหารถว่ารถจอดแมนว่าว่า
ครับ
ก็ได้ว่าเห็นควนถูกควนขึ้นไหม
ครับอืม
แปลกแล้วเห็นบ่
อืมครับก็พอดีผมมาท่มพอดีเนาะ
แปลกที่
ครับ
แม่ยายังบ่เฒ่าอยู่เด้
ครับแม่นยังยังอยู่ยังอยู่
อยู่แม่ยาเดี๋ยวเพิ่นเอาบ่เอ่ยว่าจ่า
ครับ แม่นแม่ยายังอยู่ครับ
เพิ่นบ่เอ่ยว่าจ่าให้ลูกหลานเคยไปหมดแล้ว
สังสังเกตผมเราคันแม่ยาอยู่เราสิเอามาปิดหน้าคันแม่ยาสิคายออกเราสิเปิด อืมอันอันนี้แม่ยาอยู่
ไอ้ยังบ่ทันบ่ทันหนีที่เพิ่นเห็นกันใหม่เด้
คือแม่ยาบ่อยากเปิดโฉมนะเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้เห็น
อืมครับ
มันมาได้จังไดยังว่าคือบ่มีรถมาส่ง
มือจังว่าคือบ่มีรถ มาทางไหน
มาจังได
นั่นแหละคือไปปรากฏล่างอยู่หันรถซะนี่ โอ้อย่าว่าลอยน้ำมาเด้
ย่างย่างย่างเข้าไปก็บ่เห็นย่างเด้
ลอยน้ำคลองมาบ่อืมแม่นลอยน้ำคลองมาบ่
บ่ลอยเพิ่นสิข้ามไปนะ
เออ
เพิ่นจุดธูปแล้วเพิ่นข้ามไป
อ๋อจุดถูกข้ามไป
ใส่โตเพิ่น
ครับ นี่นี่ซีเมนเสียงมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละพี่น้อง กับซีเมนมาแล้วครับได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แล้วเดี๋ยวรอชมไปน้ำกันครับพี่น้องซีเมนแม่แล้วบ่ซีเมนญาติบ่ครับผมที่โทรศัพท์ไปบอกหันล่ะ ครับผม
แม่นบ่
แมนบ่เนาะ บ่แมนจ่อย บ่แมน เพราะว่าผู้รับเป็นผู้ยิ่งไหม
จอย
ฮะ ใช่ไหม
ไม่จอย
เออไม่ใช่
ไม่จอย
ฮะ
ผัวยายแปง
ฮะผัวไผก่อน
ผัวยายแปง
ผัวย่าหยังก่อน
ผัวยายแปง
โอ้ยายแป้งเออแล้วรู้จัก
โอ้โอ้โอ้
บ้านเขาหลังไหนบ้านแถวหลังไหน อยู่บนไหน
เป็นหลังยายแปง
ฮะ อยู่บนไหนก่อน
แม่มาแล้ว
เออนี่มามาแล้วบ่
ผัวมา
เออบ่มาผู้เดียวดอกต้องมาอีก
ไม่เชื่อผัวมา
เออนั่นแหละมาอีกแล้วนั่นมานำแล้วเราก็บ่เหลียวเมืองหน้าเมืองหลังเนาะ อันมาหาคนก็ได้ขี่รถเที่ยงทีรีนั่นเรามาแล้ว นะครับซาเล้งมาแล้ว
ลุกได้
นี่ทั้งพี่ทั้งพี่ มาทางนี้มาทางนี้
อันนี้นี่นี่ มาแม่มาแม่
เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่แหละเราหันบ่เหลียวเมืองไผ อืม
กลายเป็นนี่บ่
แม่นขี่เขาไปนี่แหละเราก็บ่เหลียวเมืองกันยังวะ
แล้วผู้ใดมาส่งแล้วบ่เนี่ยผู้นี้
โอ้ยมึงข่อยน้ำหาจนว่าข่อยตกน้ำตกในตกขี้ตมหาเบิ่งอีพ่อใหญ่บัดนี้
เต้โอ้สวัสดีครับผมโอ้น้ำหาเราโดนละบ่
หาที่โดนมาไหนแล้วเอาลุกขึ้นลุกขึ้น
บาทเบิ่งลูก
น้ำหาโดนละบ่ครับ โอ้แต่แต่เมื่อเช้านี่
เช้าแม่ก็บ่ได้
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ท่านอู้บ่ไหวดิท่านบ่อยู่สองคนนี่บ่ไหวเลยเราลง
อืมโอ้ยพ่อกันแล้วบัดนี้ น้ำหาเมื่อเสาอยู่ท่าน้ำแม่ยาอยู่อยู่หางตรงหางบันไดนั่นในวังเนาะมันสิมีรูปแม่ยาแม่นว่ารูปเหมือนน่ะ
อยู่ไส
เราไปไต่
ที่พญานาคสองตนอยู่หันทั้งข้าง ซ้ายขวารูปเหมือนแม่ยาน่ะอยู่อยู่ท่าน้ำพอดี
บอกปรากฏว่าเขามาไม่เห็นควันทูบเห็นมายางเขามาเห็นแล้วอยู่นี่
อยู่ตรงบันไดนะครับผม
เลยบอกว่าปู่เอ้ยย่าเอ้ยเราสมรักษาด้วยล่ะ
ผู้ขานี่นะบอกว่า
อ่ะ
อืม
สาธุ
นี่เรื่องของเด้อของเราสอยเสร็จหนึ่งกับโทรศัพท์เด้ออยู่ในนี้
ครับ ใส่แล้วก็ถอด ครับเราใส่ผ้าน
เราเราจดเราปลดออก
ครับผมปลดออกใส่ผ้าน
เลยเอาใส่ขันหายเนี่ยนะ
ทูบเราก็ไปจุดอยู่ท่านั่นล่ะ
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งน้ำกันเลยอันนี้
ล่างไม่ยานี่จะมันดวงดีบุญแล้ว
ซอยเสร็จหนึ่งกับโทรศัพท์อันหนึ่งเด้อ
ล่างไม่ยาอยู่น้ำ
เบิ้งไว้ดีๆพอ
โอ้คนทิ้ง
อยากได้หยังเจ้าแต่งขันหาขอเอาน้ำเหล้านี่
เราปลด
อยากได้เลขอยากได้เบอร์
ไปไปไปนั่นแหละ เทียนอยู่ใส่อะไรอยู่ใส่ห้อง
แต่งมาแล้วขันหาแต่งแล้วอยู่เนี่ยแม่ไปแต่งบ้านคุณโลด
อยากได้ลอตเตอรี่รางวัลดีๆนี่ขอเอากับเหล้านี่
หรือสิเชิญเพิ่นเมื่อก็
ไปไง
ให้เราสวดมนต์ปฏิบัติเอา
เอาขันหาผมแต่งให้โลดผมขอเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบอกคือ
ครับ
แล้วล่ะอีพอโทรเอาพอจอยมาแม่
เวลาเราขี่ไปนี่เราก็ตบมือแล้วเราก็บ่หัน
แล้วชี้ไป แล้วว่าหันเบิ่งดิ
ดังด้วย
เอ
โอ้จะมันโชคดีหากันสุดเสาเต
อ ไม่เป็นลูกผู้ใดแท้ๆบ้านเนี่ย
ยาเอ้ยอีแม่นี่ล่ะบ่นว่า
เออ
นำหาหลานนำหาลูกย่างหาลูก
นี่ล่ะ
อันก็เลยวางสิอันสุดท้ายหาบ่เห็นเลยวาง
เอาลูกให้ได้ลูกขึ้นมา
เอา
สิ
ลูกผมขึ้นมาให้เราเปิด
คือเฮ็ดจังซั่น
อืมอืมโอ้เราจะปิดไว้เราจะปิดบ่บ่ทันออกยังอยู่อยู่ได้นี่
เราจะปิดไว้
แม่ยายังอยู่บอก
ยังยังอยู่อยู่เข้าเข้าออกออก
เอาสิว่าจังไดเอิ้นพ่อจอยมาโทรเอิ้นเท่านี้
แต่ว่าขันหาก็อาจารย์ก็บ่อยู่
ขันหาคารวะเพื่อนกันหน่อยเพื่อนคารวะเพื่อนเราเนี่ยคารวะ
อาจารย์เอกเขาอยู่บ่
อาจารย์เอกก็บ่อยู่สิได้เล่ามา
รักษาหากันพวกเจ้าน่ะ คิดหยังกับเพื่อนเพื่อนอยากอยากหยังกะเอาขันหามา
เออให้พ่อจอยล่ะมาเว้าโอ้ยแม่แป้งไปใส่นอ
เอาขันหามาเว้าเพื่อน แม่ยายังพ้น
อันผู้คานี่ล่ะวาง
ขายเด้อ
เอาอันนั้นิแม่ไม่ใช่อันนั้น
ส
บ่อยู่บ่
บ่อยู่คันอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวนี้ชุนกับบ่อยู่
อืม
เอาเพิ่นไปใส่เหมือน
ตอนนี้ทุน
นุ่มขันเขาเพิ่น
เพิ่นหนีเมื่อวานเบิดเหลือเพิ่นบ่อยู่ดิผู้ใดว่างแต่แม่บอกเป็นผู้ว่า
อันคอยนี่ล่ะว่าอันโอ้ยข่อยหาเบิดเอียดแล้วเห็นไหมหาบ่เห็นแล้วพ่อใหญ่เฮ็ดจังไดน้อว่าซั่น
ครับ อืมครับ
ก็เลยว่าเออสาธุเด้อปู่กับย่าเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ได้ว่าซั่นอยู่นำหมู่นี้ก็ได้
ครับ
รักสมรักษาลูกหลานเด้อ
ดีคือไง
ครับ
ผู้ขาก็บอกชื่อเพิ่น
ครับ
อัน นางสาวดารารัตน์สมซื่อให้ปู่ย่ารักสมรักษาลูกหลานเด้อ
บ่เหลียวตบมืออยู่กับบ่เหลียว
ดลจิตบันดาลใจให้ลูกหลานกลับมาบ้านมาซองเด้อ
ตะกี้เราบ่ปากเราบ่เคยว่าจ๋าเราได้ถามไผเราก็บ่บอกเลยบัดเห็นพ่อใหญ่จ้อยมันพ่อใหญ่จ้อยด้วยมา เอาไปมันผู้ใดก็ เราใส่รหัสเปิดโทรศัพท์บ่ได้แม่นบ่ล่ะก็เลยเดแผลเราเราก็เปิด กดรหัสให้ก็เลยบุญผลาเลยกด
ครับ
ไปหาท่านนี่
เออ โอ้
มาเว้าเอาหลาน
แบบลึกลับเด้ไปแบบว่าบ่เห็นเด้เห็นอยู่บนกับนาเลยย่างก็บ่เห็นเพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่หั่นน่ะ
อืม
อืม
ผมมาเป็นหยังผมคืออยากมาฟังมาพ่อพ่อพ่อจำพอดี
บานนี้ทูบวนขึ้นเอ้ามันไผว่าก็เลยเอาน้ำไปให้เราหาเราเมื่อเอาน้ำให้เราเราบ่อยากรับเลยรับว่าบาดเดี๋ยวคันหาไปเราเลยรับ
อืมครับ
โอ้ยเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้ว
โอ้ยหมู่ข่อยหาเบิดเช้าเบิดสวย หา
สองชั่วโมงแล้ว
น้ำท
ครับโอ
นี่พอเป็นสองชั่วโมง
งน้ำทาหาน้ำน้ำ
้ยเนาะ
อยู่นี่
น้ำหนอง
อืม
สองชั่วโมงกว่าแล้ว
น้ำหยัง
ก็ดีว่าแกอันโทรศัพท์แกมันมันปิดหน้าจอมันใส่รหัสเนาะ แต่ว่าให้อย่าให้แกใส่รหัสไว้ต่อโทรศัพท์แกบางเทื่อนี่เข้าบ่ได้
เพื่อเขาหาเขาบ่ได้
บางนี่บางงานแกก็กดเป็นผู้กดให้เด้
เกาเสียขั้นบ่
ยายายังอยู่อยู่
ท่านตัวบูปลาบูดงคนนั้นปลา
โอ้ยอยู่ในน้ำเนาะขาเครื่องนึงอยู่น้ำเนาะ
อยู่ในน้ำ
นั่นเลย
อยู่ท่าน้ำมันล่างยานั่น
น้ำยานเนี่ยบันไดลงเลย
สิมีบันได แกก็เอาขาจุ่มน้ำอยู่หั่นล่ะ
ย่าเอ้ย
เออในวังนี่ครับผม
เอา
อยู่ในวังพุ่นเด้
อยู่บ้านเด้
เอามือมา
อ
ครับผมในวังสิมีบันไดอยู่
ลูกลูก
รูปเนี้ยปั้นยาอยู่หั่นล่ะรูปเหมือนยาอยู่หั่น
เอาไว้เอาลูกเพิ่นลูก
โอ้ยเราน้ำน้ำก็สิคั่นในตัวน้ำบ่
เอามาอีกนะ
น้ำคลองเนาะ
มาบ่
โอ้ยหาสุดเศร้าติ
โอ้บ่ไหวดิใช่ไหมอย่าปล่อยกันไปเลย
โอ้ย นี่หยัง
อืม
หยังยา
บ่ได้เป็นเด็ดขาดเลย
ยาบ่เนี่ย
อืม
ยาเอ
คันบ่เจอ้จังผมกับบุญพลาคันผมอยู่ผู้เดียวผมก็บ่เอาผมมันน่ะ
ยเฮ็ดที่สมศรีสาลูกหลานเด้ อ
เออเนาะ
ผมจะปล่อยเลยนี่บุญพลามาพอดีเข้ามาพอดีดิ
ครับผม
ที่เอื้อนไผก็เอื้อนบ่ได้เลย
ครับ ให้เราคอยมือออกเราสิคอยมือออกมือออกดอก
มาจังได
โอ้ยจังหวะจังมารถหยังผมโมโหได้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปย่างแม่นบ่
ยาง แมน
อืม
เกือบกับบ่ใส่
โห
ยางมา
ก็ย้อนบ่เห็นเกือบ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะมีอะไรว่างมีหยังต้องไปว่าซั่นมาก็มาพอพอจำกำลังแต่งขันหาไปบุญพลาไปเมืองน้ำกันว่าซั่น พอพอดีแล้ว
ก็เห็นตักตั้งกับห้อยขันหาตัวขอถามเพิ่นว่าขันหาอยู่เราก็รับอยู่ดิ
มีเจ้าเป็นหมู่ว่าซั่น รับขันหา
เรารับอยู่ดิขันหาแม่
บ่
บอกเลขพร้อม
แต่เราบ่บอก
ขอเลขขันหานี่ขอเลขพร้อมเก้าเก้า
จังได
เพิ่นเขียนให้น่ะเลขเก้าสองตัว อยากได้หยังขอเอาแต่งขันหาขอเอาน้ำเหล้านี่แหละ
มวยค่ะ มองมามวย
ไปบ่ ว่าเป็นหยังดอก
นี่แหละของแท้ล่ะนี่
ลาจ้ะลา
ฮะ
ยาเอ้
ลาละลาละขายละละมายา
ย
อืมครับผม
หลานหลาน ลูก
อ่ายกขันหายก
พ่อใหญ่เราก็ขอให้ละเด้ล่ะ
ยกท้องให้เรายกขันหายแล้วขอแล้วขอแล้ว
เอาอัน คุณเต้
ขอแล้วผมขอแล้วว่าภาษายัง้ไงให้ลูกให้หลาน
ขอละเด พ่อใหญ่ขอให้แล้วนี่เด
เออท้องอยู่
อืมเอา
้
หันเด้อท้องอยู่หันเด้ออย่าลืมเด้อท้องเราปลดออกเด้ออย่ามันเสีย
เอาขันหาให้เราลงซะ อ่าผมท่องกับปลดออกอยู่ในขันหานั่นละ
เราปลดออกเอาใส่
เราปลด
คุณ
ให้เรา
ถิ่มเลยเด้เราเราปลดใส่ขันอยู่แล้วบ่ถือก็ปลดถิ่
หลายๆเด้ ออีพ่อ
เออบ่ให้ปลดลงน้ำเด้ให้ปลดแต่ขันของมีการน่ะ
ม เออปลดใส่ขันอืม
นั่น
โอ้ยใส่ท่องกันมันมองจังนึงมันก็จัดเลยอีกแล้วโอ้ยเป็นห่วงเด้ หยาเอ้ย
เอาได้ชมเอา เนี่ยเจ้าเป็นแม่เจ้าเฮ็ดเอาเว้าเอา
โอ้ผู้นั้นบอกเป็นแม่
ผู้นั้นแม่
โอ้อันนี้เป็นยายบอก
ผู้นี้ก็เป็นยาย
อืมครับผมเอา
พี่น้องร่วมบ้าน
เออดูแลอยู่น้ำกันเมืองกันดีๆ โอ้หากันสุดเศร้าบ่ โอ้ยตกใจอยู่แล้วกันหาเมื่อเศร้าบ่เห็นมัน
โอ้ยหามื้อเช้าแล้วมาตะวันแล้ว
โอ้อยู่มาเห็นกับตกใจเด้มาอย่างไรเนาะว่ามันเป็นไผเพื่อนดอก เลยเอาขันหาไปถามเพิ่นบ่บอกแม่ยาเพิ่นปิดเลยดิเพิ่นบ่ให้หูจักเลยเพิ่นปิดคักแบบนี้
เออพ่อ เจ้าฟังเห็น เห็นอยู่ว่าคำต้นว่าคำต้น งานเขาส่งอยู่ มาถึง
ยาเข่าเราอยู่ยาอยู่น้ำอยู่นี่
งานยัง
คันเล่าผมปกหนาเลยแม่นละยาอยู่ยาเข่า
งานบ่ทันได้เปิด
แม่แม่ยาบ่เปิด
เพิ่นบ่เปิด
วิดอยู่
แล้วเข้าไปแล้วก็จุดธูปบนหนึ่งเงินสี่ดอกบนหนึ่งเงินหกดอกบนหนึ่งเงินเก้าดอกเด้ แล้วจุดถือปั๊บเด้
อืม อืม
พอดีลงไปท่าน้ำแล้วก็จุดสี่ดอกสองคู่เลยแล้วก็ลุกไปเลย
อืม ครับ
ไม่บุญพลามาอันตอนบุญพลามายังพอลง
ครับผม
เนาะ
ครับ
บ่บ่ทันลงผมออกอันพ่อไปหาบุญพลา ความสิลง
อ๋อครับ
เลยว่าไปมาไปน้ำกันเลยแต่งขันหาแล้วล่ะแต่งขันหาว่าจะไปให้แล้ว
ครับ ครับ
แต่งขันหามาข้อเพิ่นแล้วแล้วก็มาลาเพิ่นแล้วก็เอาเมื่อโลดละ
อืม
แต่ธรรมดาแท้เหนียวขนาดเพิ่นหัวฮ่าๆอยู่นี่
คนนี้เป็นแม่ครับที่กล้องผมจับอยู่เนี่ยเป็นแม่ครับ
ผิดเลย บ่บ่ให้บ่ลั่นมาจาก ตัดไปล่ะ จากแม่ยาสวยคือแม่ยาไหนล่ะ พี่ทุนไปน้ำผักปูบ่
ซีเมนติ ผมก็บ่เห็น
เดี๋ยวมีทีนี้
เอาพ่อใหญ่ย่าไปหยัง ย่าไปหาปลาบ่
เราเคยไปใส่ยาเทียบ่
ก็อยู่แต่เฮียนนั่นล่ะ
โอ้ก็ดีใจแล้วเว้ยเนาะ ย่านไปโพดที่ตัวแดงเว้ยเนาะ
คุณแม่ซื้อหยังฮะ
มองเลย
ศูนย์แปดสี่ เก้าหนึ่งสี่ เก้าศูนย์สาม ศูนย์แปด ขายของในตลาด ไปส่งขนมเราเยอะดูแล้วไปเรียน
ขายขนมหวานแต่ใดพวกเนี้ย
ผมรู้แล้ว
บ่เห็นหยังขายแต่ขนมหวาน
อืมครับผม
เอาสิเฮ็ดจังไดล่ะพ่อใหญ่
อันเราเก่าเราเมื่อรู้แล้วไม่ยากแล้ว
มันหยัง
ก็ไอ้หยังบ่ดีบ่งามกะเว้าสู่เราฟังบอกแม่ย่าซะแล้วก็แล้วเท่านั้นแหละนั่นก็พูดว่าหลามข้ามยาสิ่งนั้นลูกเพิ่นบ่ดีบ่งามลูกหลานกะสิบ่เฮ็ด
ครับ พาผ้าเมื่อแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าให้เรา ครับ
บ่สร้างบ่ทำอีก บอกลูกเพิ่นโลด
แต่ว่าก็ปล่อยให้มันอยู่นี่จักพักจักก่อนก็ได้
ครับแม่น
ก็ได้บ่เป็นหยัง
ครับมันคันบ่ฟ้าวไงเพิ่นอยู่นี่ซะก่อน เฮาก็เล่นอยู่นี่ซะก่อนน่ะต่างเศร้าเมื่อยตัวหากันแต่เช้าก็สิคักอยู่ตัว
โอ้ยคันบ่มาบ่จังซี่นี่ยุ่งเด้
หากันแต่เช้าก็เฮาก็เห็นนี่
ตาเฮาบ่ถึงนี่บ่ได้เด้นี่ตาบ่ถึงนี่บ่ได้ซ้ำบ่เห็นกันเลยล่ะจังได๋ก็ลงน้ำเลย
เห็นอยู่ในวัง
สิไปบายเราก็บายไว้เราเป็นแม่หญิงนี่เราบ่ให้ใกล้กันดิ
คันเราแปลงร่างได้เป็นเงือกเป็นหยังนี่ไปแล้ว
เออไปแล้ว
ไปเลยอืม
เหลี่ยมตาดิผมเป็นคงเล่นนี่นี่
อืม บ่มัน
มาแต่เหิงเป็นมาแต่
แต่เช้าก็ยังวะก็มาพ้อกันพอดี
ก็เป็นจั่งซั้น
ไม่ได้เขาไปกวดในศาลนะก็
อืม ครับ
เมียนแน่ท้องเลย
ครับอืม
เอาท้องไว้เอาท้องไว้
ท้องเมียนแน่
ท้องไว้
ไม่ได้เขาไปทอด
เอาท้องไว้เออเอาท้องไว้เอาท้องไว้แง่เอาท้องไว้
อ๋อครับ โอ้เจ้ามานี่อยู่มื้อเช้านี่ อ๋อครับ
จังว่าอยู่นี่บัดมีคนดิพระกับโบอยู่เสียงเว่ากันที่แรกเว่ากันโมเวเวดิโอ้ยออกไปปัดทั้งของน้ำมันน่ะสอนใจปุ๊บรวดไปเนี่ยถือกินทูบมันไม่ไผของม้าไว้จังหรอก เห็นรีบแหลบรีบแหลบหาเซเว่นมันเอาออกมาหาเกิบดิบ่เนี่ยหาเกิบหารถบ่มี
อืม
ออกไปพ่นบุญพลามีรถบ่มีเกิบบ่บ่ธรรมดาที่คนเข้าไปถ้าเป็นคนอีหลีหรอนั่นมันต้องมีเกิบแม่นบ่ล่ะ บ่เห็นบ้านรถมีบ่บุญทางบ่แม่นแล้วต่างแล้วเด้อบ่าจะได้กับมาแปลกๆก็เลยเอาคันหาไปถามเล่า
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่า
ดีเนาะพ่อใหญ่เอ้ยมีบุญคำเนาะพ่อใหญ่เนาะ
จักไปใส่แล้ว
พูดจ้าเนี่ยเข้าไปบันไดเนี่ยก็จะเลยต้อง มัน พูด มากว่า
นี่ล่ะคันบ่มีคนอยู่ประจำในนี่ยงเติบอยู่ดิ
อืมอืม
นี่ล่ะเที่ยสามเที่ยสี่เที่ยหนึ่งเงินมาจากบ้านโพนย่อ
อืม
สองมือเขาเจ้าคอยมารับบอกแต่นั่น เพิ่นเปิด
อืม
เพิ่นเปิดไว้อยู่บ้านไหน เปิดไว้อยู่บ้านไหนสิไปพักญาติอยู่ไสแน่
ดีเนาะ
อันนี้เราบ่เปิดเราบ่ให้เลย บัดพ่อใหญ่จอยมาทีนี้คอยลานมาจ๋าดิคุณพ่อใหญ่จอยไปแล้วนี่เอ้าอันบอลตัวนี่แอบอยู่นี่ก็ไปใส่เลย
เออ เออ
ก็เลยเป็นว่า
ร้านเล่านั่นล่ะ
ตาเจ้า
อืม ไปนี่เราค่อยลั่นวาจาดิที่เราบ่บอกไปดิ
อืม
ขออนุญาตเราสองเที่ยสามเที่ยวันนี้คอยเปิดรหัสโทรศัพท์ บอลโมเลยเด้อ ของแท้
เราเราเคยเป็นจังซี่บ่คุณแม่
เอาแม่แป้งไปใส่พ่อใหญ่
ๆฮะ
เราเคยเป็นอยู่บ่
มันเป็นโรคซึมเศร้า กินยาอยู่
อืมจ้ะ
หาปลา
อืม
กินยาแล้วก็มานี่หมอเปลี่ยนยาให้
หาปลาทางใด
เพราะว่าสิเอาขึ้นไปหาหมอ
ครับ อืมครับ
อืมของเอาไว้เรียบร้อยแล้วบ่ อันนาเด้อเบิ่งดีๆเด้อของอันที่เราออกมาน้ำมานะ
เออเป็นหยังดอกพ่อเมียนแล้วพ่อใหญ่เมียนแล้ว
เป็นท้องเป็นโทรศัพท์มีเท่านั้นล่ะเห็นน้ำกันอยู่หรอกบุญพลาก็เห็น
ครับครับ
เมียนแล้วเมียนแล
เราถ่ายคลิปไว้อยู่หรอก
ครับผมแมนครับผม
้ว
บ่พอจำไว้อยู่เพราะว่าหนึ่งเขาก็บ่ได้รับแล้วล่วงเล่า
เอาหยังน้ออยากได้หยังน้อ
หาล่มหาอย่างนั้นนะย่านแล้วเป็
ยาบ่ล่ะ
ครับ
นที่กลที่การนะนะ
เฮ้อยาอยากได้หยัง
ครับผม
เรา
เฮ้อ
พวกนี้คันซักลงนี่เอาบ่ได้ดิ
มาทางใด
อืมอย่าปิดหน้าลูก
อืมครับ
ปีนเขาดิ
แล้วเป็นลมสักอยู่บ่
ครับ
ปีนลงเลยแล้วเราอะไร
บ่แล้วแล้วแล้วเป็นลมสักอยู่บ่
ครับ
บ่บ่เป็นลมซักแต่ว่าหนึ่งเราไปหายายามาหาแล้วลงเลยนะ
มันเป็น มาหมดมือสอง เราก็มาอย่างนั้น
พอไปหาบ่เห็นหลายเขาก็ จมปากจมคอไปแล้วพ่อใหญ่ ว่าโอ้สาธุเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อรักสมรักษา
อืม
แต่อยู่หมวดพ่อใหญ่จอยหมวดยายแป้งเรามาค้ำวัดอยู่นี่มานี่ค้ำตัวนี้นี่ค้ำเพิ่นไปทัวร์ดิเนี่ย
ลูกหลานให้แน่ก็บอกซื้อ บอกซื้อบอกนามสกุลเพิ่นไปแล้ว
เปิดอาลาดดิ
อ่า
บ่เคยมาว่าซั่นว่าคำชน
บ่แล้ว
อ๋อบ่เคยมาวะ สิมีแนวผ้ามาเด้นี่ เราจะมาเปลี่ยน
มาแล้วนี่
คนมันก็มาประจำอยู่
โอ้บ่มา
เด้
มามาหามา ใส่บาตรบ่มาวัดนี่บ่
เออว่ามันอยู่
โอ้เคยมา
แต่ว่าตอนย่างขึ้นมาจากว่างนี่แกสิเอิ้นหาแม่
บอก
เอิ้นหาแม่แล้วก็ให้
แม่ แม่อยู่ไส
แต่ว่าแม่หมายถึงแม่ย่าศรีปทุมมาหรือแม่แม่แท้บ่รู้ แต่ว่าให้มาเอิ้นหาแม่
เออนะแม่ใดล่ะลูก เออนะแม่สมปองสมซื่อบอก ไปหลานเมื่อบ้านนะแม่สมปองลูกปะ เมื่อนี้ลูกเมื่อบ่ได้
แม่สมมารับเราแล้วเมื่อท่าบานเนี่ย
แม่สมมาแล้วแม่สมมาหับแล้วแม่สมมากินฮอดเขาเนาะคือน้ำลูกหลาย
โอ้ยเราบอกว่าแล้วคือ
อืม โอ้ยกินบ่ลงแล้ว
ห่วงหลาย
เขา ไปกินได้ยังไงเนี่ยเขาลูกเต้าหนีไปบ่เห็นมันไปไปกินได้อยู่หัน
อืม
จะไปหาปลาแล้วกันเหรอ
แต่ ความ ถ้าว่าให้แม่แม่มันเกิดกระทบกับ
คอห้างอยู่
ไปฮอดบ้านค่อยคุยกันอันไหนบ่ดีอันบ่งามกูกับปู่กับย่านี่บอกเพิ่นแล้วล่ะพ่อเพิ่นแล้ว
แกสบายใจได้ไหม
แม่สมมารับโทรศัพท์เลย
ผู้ใดเนาะคุณน้อง
โอ้
โทรบ่ได้ดอก
รับ
ไปก็บ่ฮู้รหัสคือกัน
โอ้ เอารับมันนั่นฝันรหัส
อืม โอ้ต้องใส่แค่สแกนนิ้วมือตัว
ว่าได้ใส่รหัสให้ล่ะรับ
เปิดนา
เดี๋ยวโทษลูกไป
เปิดนาไงลูกเปิดนาไม่ดี คันโทษเราเรารู้เลย
โอ้สิแม่นย่างเมื่อละบัดไป
คันนี้คันนี้เพิ่นเอามาคือของอยู่วัดพอ
ผมเป็นผู้แจ้งแม่
โอ้คันอยู่วัดเนาะ
ผมอยากถามว่า
นะเราสิย่างเมื่อละบัดไป
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ถามผมถามว่ามันยา
ได้การบัดนี้เราเมื่อเองของเราบัดมาเองเราเมื่อเองบัดนี้โอ้จะมันดีบัด
เพิ่นวางไหน
เพิ่นบอกว่าไม่ยาก
บ่
ให้คุณแม่ขึ้นรถรถเตรียมรถรถบัดเทื่อเราขึ้นรถนำ
หายา
โอ้
แม่นเตรียมรถขึ้นมารถเอาอีหลาขึ้นรถว่าซั่น
อันนี้กับเพิ่นพัก
อืมอืม
งั้นผมก็เข้าไปหาน้องกันองค์อื่นจ้าง
โอ้มีบุญคำเนาะ
เป็นยังไงไปพาเราเมื่อรถ
สิแม่นสิแม่นจากเมื่อแล้วบัดนี้
เอาขึ้นรถเด้อไปหางานเขา
มาเอารถออกมารถ
แอดขอฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งช่องไว้เลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผมเพื่อมีคลิปดีๆครับข้าวหรือว่าโอกาสหน้าผมก็สินำเสนอพ่อแม่พี่น้อง ครับให้เห็นได้ชมไปพร้อมๆกันเช่นเคยครับผมครับ ก็สวัสดีและขอบคุณทุกท่านครับผม ดีใจครับที่มีได้มาชมมาเห็นนำกันเนาะ
เอาสั่นเด้อคุณแม่เด้อครับผม
จ้าขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับยินดีครับผม
ช่วยลูกช่วยหลาน
พี่น้องครับ คนที่ขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนี่คุณแม่ครับผม อันนั้นก็คือ แม่ใหญ่เนาะคนหนึ่งครับผมมารับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับก็มาส่งทางครับผม ครับถือว่าส่งทางกลับบ้านเนาะ ครับ ก็ให้เดินทางปลอดภัยเนาะถึงมือคุณแม่แล้วก็ญาติแล้วถึงมือแม่แม่ใหญ่แล้วครับ อ่าสำหรับน้องพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมครับแล้วแม่มาหับยายมาหับแล้วครับผมครับครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับผมครับ สวัสดีครับ